เซาตูเมและปรินซิปี แบบอย่างการแก้ไขฟื้นฟูชาติ หลังจากการเปิดฉากการประชุมสุดยอดแอฟริกา ที่จัดขึ้นในเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด ประเทศต่างๆหลายประเทศทั่วทวีปแอฟริกา แสดงความปรารถนาที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอด และงานรับพรมงคลสมรส หลังจากเกือบสี่ทศวรรษของการทำงานพันธกิจ และบนพื้นฐานของกิจกรรมในปีก่อนหน้านั้น และการประชุมสุดยอดโลก สองพันสิบเก้า รัฐบาลของประเทศเซาตูเมและปรินซิปี แสดงความปรารถนาอันแรงกล้า ที่จะเป็นเจ้าภาพจัดโครงการริเริ่มต่างๆทั่วประเทศ รวมถึงการประชุมสุดยอด มหกรรมพรมงคลสมรส และมหกรรมเยาวชน และนักศึกษาเพื่อสันติภาพ ฉันได้ส่งตัวแทนไปยังประเทศเซาตูเมและปรินซิปี ในฤดูใบไม้ผลิปี สองพันสิบเก้า และหลังจากที่เขาได้พบกับประธานาธิบดี พณท่าน เอวาริสโต คาวานโย นายกรัฐมนตรี พณท่าน จอบอมจีซัส และประธานรัฐสภาพณท่าน เดนฟิมเนเวส ก็ได้มีการลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างสหพันธ์สันติภาพสากล และรัฐบาลแห่งประเทศเซาตูเมและปรินซิปี เมื่อทราบว่าประเทศเซาตูเมมีความยินดีที่จะทำงานร่วมกัน ในโครงการริเริ่มที่สำคัญต่างๆหลายโครงการ ฉันจึงมุ่งมั่นที่จะอำนวยพรให้กับประเทศนี้ และวางรากฐานประเทศแห่งสวรรค์ที่นั่น และฉันได้ประกาศไปว่า ฉันจะจัดการประชุมสุดยอดแอฟริกาปี สองพันสิบเก้า และมหกรรมพรมงคลสมรสหัวใจกตัญญู ในประเทศเซาตูเมและปรินซิปี เซาตูเมและปรินซิปี เป็นประเทศเกาะที่สวยงาม ซึ่งตั้งอยู่บนเส้นศูนย์สูตรในอ่าวกินี นอกชายฝั่งแอฟริกากลาง ประเทศนี้ได้รับเอกราชจากโปรตุเกสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หลังจากที่เราเดินทางมานานกว่า สี่สิบ ชั่วโมง โดยรวมการหยุดพักสองครั้ง รัฐบาลแห่งเซาตูเมให้การต้อนรับอันแสนวิเศษ คณะรัฐมนตรีต้อนรับฉันที่สนามบินอย่างอบอุ่น และในวันรุ่งขึ้น พณท่าน ประธานาธิบดีเอวาริสโต คาวานโย ต้อนรับฉัน ณ ทำเนียบประธานาธิบดี เพื่อพบปะเป็นการส่วนตัว หลังจากการประชุมด้วยไมตรีจิต กองทหารรักษาความปลอดภัยของประธานาธิบดี ได้พาฉันไปที่อาคารรัฐสภา เพื่อเปิดการประชุมสุดยอด มีผู้นำมากกว่า หกร้อย คนจากเซาตูเม และจากทั่วแอฟริกามาร่วมงาน รัฐสภาเอื้อเฟื้อให้เราใช้สถานที่ของเขาสำหรับการประชุมสุดยอด และงานรับพรมงคลสมรส และเมื่อเวลา เก้านาฬิกาทั้งห้องประชุมใหญ่และบริเวณรอบๆ มีผู้เข้าร่วมล้นหลามจนเต็มพื้นที่ นอกจากพณท่าน ประธานาธิบดีคาวานโย นายกรัฐมนตรีจอบอม จีซัส และประธานรัฐสภา เดนฟิมเนเวสแล้ว ยังมีรัฐมนตรี สิบสอง คน สมาชิกรัฐสภา ผู้นำศาสนา ผู้นำภาคประชาสังคมนับร้อย และอดีตประมุขแห่งรัฐจากทั่วแอฟริกาหลายคนเข้าร่วม
รูปภาพประกอบ ณ ทำเนียบประธานาธิบดีแห่งประเทศเซาตูเมและปรินซิปี สี่ กันยายน สองพันสิบเก้า
การประชุมสุดยอด งานรับพรมงคลสมรส และมหกรรมเยาวชน และนักศึกษาเพื่อสันติภาพ ได้ถ่ายทอดสดออกไปทางสถานีโทรทัศน์แห่งชาติ และผลตอบรับจากผู้ชมเป็นไปในทางบวกอย่างมาก การประชุมสุดยอดเริ่มขึ้น และหลังจากสุนทรพจน์ที่ให้แรงบันดาลใจจากประมุขแห่งรัฐสมัยอดีตและปัจจุบัน พนาท่าน กูดลัก โจนาธาน อดีตประธานาธิบดีของประเทศไนจีเรีย จากนั้นประธานสภาการประชุมสุดยอดเพื่อสันติภาพนานาชาติแห่งแอฟริกาได้กล่าวแนะนำฉัน ในระหว่างปาฐกถาพิเศษของฉัน ฉันเสนอให้ประเทศเซาตูเมและปรินซิปีทำงานร่วมกับฉันเพื่อสร้างประเทศแห่งสวรรค์ต้นแบบให้เกิดขึ้น ฉันอำนวยพรแก่ประเทศเซาตูเมและปรินซิปีให้เป็นเซาตูเมแห่งสวรรค์ เป็นประเทศที่ได้รับพรจากพระผู้เป็นเจ้า เมื่อผู้ชมได้ยินเช่นนี้ ต่างก็โห่ร้องด้วยความปิติยินดี หลังจากปาฐกถาของฉันจบลง ประธานาธิบดีคาวานโยได้กล่าวแสดงความขอบคุณและความชื่นชมอย่างสุดซึ้ง ต่อโครงการริเริ่มมากมายที่ได้ดำเนินการในประเทศ ตลอดจนวิสัยทัศน์ในช่วงที่ฉันกล่าวปาฐกถา ประธานาธิบดีคาวานโยยังแสดงความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะสานสัมพันธไมตรีอันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น และดำเนินงานของเราต่อไปในระยะยาว เขามีความสุขเป็นพิเศษที่ได้ยินคำว่าเซาตูเมแห่งสวรรค์ และถึงกับเรียกฉันว่าคุณแม่มูนอีกด้วย เย็นวันนั้น ประธานาธิบดีคาวานโยได้เชิญฉันและประมุขแห่งรัฐคนอื่นๆ ไปร่วมงานเลี้ยงรับรองอาหารค่ำที่ภัตตาคารริมทะเลอันสวยงาม ซึ่งสงวนไว้สำหรับงานหลวง ประธานาธิบดีคาวานโยผู้เป็นสุภาพบุรุษนำทางฉัน ขณะที่เราเดินไปตามบุฟเฟ่อันโออา พร้อมแนะนำอาหารท้องถิ่นแสนอร่อย ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจจากความปรารถนาอย่างจริงใจของรัฐบาลเซาตูเมที่จะพัฒนาประเทศของพวกเขา ด้วยกิริยามารยาทที่สุภาพและสวยงาม วันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่รัฐทุกคน รวมถึงประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรี ประธานรัฐสภา และอดีตประมุขแห่งรัฐ ได้มารวมตัวกันในงานมหกรรมพรมงคลสมรส ช่างเป็นภาพสวยงามที่ได้พบเจอคู่ครอง หกร้อย คู่ โดยส่วนใหญ่เป็นผู้นำจากภาครัฐ ผู้นำศาสนา และผู้นำภาคประชาสังคม จากทั่วเซาตูเมกับปรินซิปีที่อยู่ข้างเคียง มารวมตัวกันเพื่อร่วมงานรับพรมงคลสมรส คู่สมรสมากกว่า หนึ่งหมื่น คู่ได้เข้าร่วมในพิธีรับพรมงคลสมรสขั้นต้นมาก่อนแล้ว และตัวแทนจำนวนหนึ่งได้ถูกคัดเลือกให้มาเข้าร่วมงานรับพรในครั้งนี้ ฉันรู้สึกตื้นตันใจจากเรื่องราวของคู่สมรสที่กำลังจะหย่าร้างแต่กลับมาคืนดีกัน รวมถึงยังได้ให้คำมั่นสัญญาว่า จะกลายเป็นครอบครัวอุดมคติโดยผ่านการรับพรมงคลสมรสอีกด้วย งานรับพร นับเป็นงานมหกรรมครอบครัวอันสุดพิเศษ และยังได้เห็นถึงความกระตือรือร้นของหลายครอบครัว ที่มาร่วมงานจนเต็มห้องประชุมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา แม้ว่าจะมีการจัดงานรับพรมงคลสมรส ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็ตาม คู่สมรสหลายคู่มาตั้งแต่เช้าตรู่ บรรยากาศงานเฉลิมฉลองในรัฐสภา มีความเป็นเอกลักษณ์ยิ่งนัก เมื่อเวลาของการรับพรใกล้เข้ามา เราสามารถรู้สึกได้ถึงการตั้งตารอคอย และความกระตือรือร้นของคู่ครองทั้งหลาย ประมุขแห่งรัฐสมัยอดีต และปัจจุบัน สิบห้า คนจากทั่วแอฟริกานั่งอยู่บนเวที และฉันได้พรมน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้แก่คู่สมรส หกสิบ คู่ ซึ่งเป็นตัวแทนจากภาครัฐ ภาคศาสนา และภาคประชาสังคม นับเป็นงานที่สวยงามและศักดิ์สิทธิ์มาก การเข้าร่วมงานด้วยความกระตือรือร้นจากฝ่ายต่างๆ สามฝ่าย ของรัฐบาลเซาตูเมและประชาชน หมายความว่านี่เป็นพิธีรับพรมงคลสมรสในระดับชาติอย่างแท้จริง ในระหว่างที่ฉันอธิษฐานอำนวยพร ฉันได้กล่าวว่าประเทศเซาตูเมและปรินซิปี มีคุณสมบัติเป็นประเทศต้นแบบแห่งแรกสำหรับการแก้ไขฟื้นฟูประเทศ หนึ่งในกำหนดการของงานรับพรที่สร้างความประทับใจเป็นพิเศษคือ การกล่าวคำมั่นสัญญารักบริสุทธิ์ โดยตัวแทนเยาวชนของเซาตูเม ในขณะที่เราเตรียมงานเหล่านี้ บาทหลวงคาทอลิกในท้องถิ่นได้ตีพิมพ์จดหมายฉบับหนึ่ง วิจารณ์โบสถ์แห่งความสามัคคี พิธีรับพรมงคลสมรส และสหพันธ์สันติภาพสากลอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตาม สัมพันธไมตรีที่เรามีกับรัฐบาลเซาตูเมและคนทั้งหลาย ได้พิสูจน์แล้วว่าแข็งแกร่งพอ ที่จะเชื่อมประสานความแตกต่างทางเทววิทยาใดๆก็ได้ รัฐบาลเองก็มีความตั้งใจแน่วแน่และประชาชนก็ปลื้มปีติใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมหลายๆกิจกรรมที่จัดขึ้น วันรุ่งขึ้นหลังจากงานรับพรแล้ว สหพันธ์เยาวชนและนักศึกษานานาชาติเพื่อสันติภาพ ก็ได้จัดงานที่ซึ่งบางคนถึงกับเอ่ยปากว่า งานนี้เป็นมหกรรมเยาวชนที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยจัดขึ้นในประเทศ ขณะที่ฉันกำลังจะเดินทางออกจากประเทศ ประธานาธิบดีแห่งประเทศเซาตูเมและปรินซิปี กล่าวคำอำลาจากใจจริง ด้วยคำพูดที่กรุณาอย่างที่สุดว่า ประเทศเซาตูเมเป็นบ้านของท่าน และเป็นประเทศของท่าน ได้โปรดมาเยือนได้ทุกเวลา พลังและการมองโลกในแง่ดีในยุโรป ฉันหลงรักประเทศแอลเบเนีย ประเทศเล็กๆในยุโรปเป็นพิเศษ ในช่วงยุคสงครามเย็นประเทศแอลเบเนีย เป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก แต่ในช่วงเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ชาวแอลเบเนียสร้างความพยายามอย่างหนัก ในการพัฒนาประเทศของตน พลังและการมองโลกในแง่ดีของพวกเขา ทำให้ฉันนึกถึงชาวเกาหลีของฉันเอง ในปี สองพันห้า ประธานาธิบดีอัลเฟรดโมซิล ให้การต้อนรับฉันและสามีในระดับประเทศ เมื่อเราเดินทางไปทั่วโลกเพื่อสถาปนาสหพันธ์สันติภาพสากล เขาเป็นประมุขแห่งรัฐคนแรกที่ทำเช่นนั้น ฉันจำที่พูดกับประธานาธิบดีโมซิลได้ว่า ถ้าคุณให้เราอบรมคนหนุ่มสาว สองพัน คน เราสามารถช่วยคุณเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้ คำท้านี้บรรลุถึงเมื่อเดือนตุลาคม สองพันสิบเก้า ในระหว่างการประชุมสุดยอดสันติภาพที่ยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อนักเรียนและนักศึกษาผู้เต็มไปด้วยพลัง สามพัน คน มารวมตัวกันในงานรณรงค์เยาวชนและนักศึกษาเพื่อสันติภาพ ณ เมืองติรานา ตามด้วยการเปิดตัวโครงการเส้นทางสู่สันติภาพบนคาบสมุทรบอลข่าน หรือบอลข่านพีซโรด ก่อนหน้าในวันเดียวกันนั้น อดีตประธานาธิบดีโมซิล ซึ่งปัจจุบันมีอายุ เก้าสิบ ปี แต่ยังเต็มไปด้วยจิตวิญญาณและความมีชีวิตชีวา และรัฐมนตรีอาวุโสเอลิซา สปีโรพาลี ได้ต้อนรับฉันในนามตัวแทนของรัฐบาล เพื่อกล่าวกับประชาชนชาวแอลเบเนียในการประชุมสุดยอด เราเข้าร่วมบนเวที โดยมีนายฮาชิมตาต ประธานาธิบดีแห่งประเทศโคโซโว และนาย สตาลอแปนดารอฟสกี้ ประธานาธิบดีแห่งประเทศมาซิโดเนียเหนือ และงานนี้ได้ถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์แห่งชาติ ฉันกล่าวให้กำลังใจชาวแอลเบเนียว่า คุณไม่จำเป็นต้องเสียใจ เนื่องจากคุณไม่สามารถเข้าร่วมสหภาพยุโรปได้ ในฐานะที่คุณเป็นคนแรก คุณต้องโอบกอดชาวยุโรปที่เป็นคนสุดท้าย พระผู้เป็นเจ้าจะอยู่กับคุณ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็ตามนับจากนี้ หากแอลเบเนียเอาชนะความเจ็บปวดทั้งหมดในอดีตที่กำลังยึดติดอยู่และได้รับการเกิดใหม่ ในฐานะประเทศแอลเบเนียแห่งสวรรค์ที่ติดตามรับใช้พระผู้เป็นเจ้า การที่ยุโรปจะเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็จะไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใด วันต่อมาฉันจัดพิธีรับพรมงคลสมรสให้กับคู่สมรส หนึ่งพันสองร้อย คู่ ซึ่งเป็นตัวแทนคู่สมรส หนึ่งหมื่นสองพัน คู่จากทั่วประเทศแอลเบเนีย ที่ได้รับพรในช่วงปี สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า แอลเบเนียเป็นประเทศมุสลิมสายกลาง และโชคดีที่มีประเพณีทางศาสนาอันหลากหลายอยู่ในความกลมกลืน คุณพ่อเอ็ดมอนด์ บราฮิมาตผู้นำนิกายเบคทาชิในทั่วโลก ตลอดจนอิหม่ามและบาทหลวง ได้กล่าวคำอธิษฐานอำนวยพรอย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
รูปภาพประกอบ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันสิบเก้า การประชุมสุดยอดสันติภาพยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ สองพันสิบเก้า ณ Palace of Congress เมืองติรานา แอลเบเนีย
ในคำกล่าวแสดงความยินดีของนางโมนิก้า คราเยมาติ ภริยาของประธานาธิบดี อีลีเมตา แห่งประเทศแอลเบเนียกล่าวว่า นับเป็นงานที่สวยงามที่สุดที่เคยจัดขึ้น ณ Palace of Congress ในวันนั้น ฉันประกาศว่า ประเทศนี้ได้กลายเป็นแอลเบเนียแห่งสวรรค์อย่างแท้จริงแล้ว ฉันเฝ้าคอยว่าแอลเบเนียจะกลายเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ โดยการมีชีวิตอยู่เพื่อประเทศอื่น